JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบนะคะกับวิชาภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูอารีดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในช่วงนี้นะคะ เรากลับมาพบกันในรูปแบบของการเรียนออนไลน์เช่นเคยค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ นักเรียนทำการบ้านครบกันทุกคนไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะทำการบ้านเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งกลับหาคุณครูประจำชั้น เพื่อได้เช็คคะแนนของนักเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูดาจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไร หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยค่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนในการหยิบแบบฝึกหัดนะคะ หยิบกันมาครบกันแล้วทุกคนใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดาจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนเรื่องการอ่านค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 17 นะคะ อ่านได้คล่องต้องรู้วิธีค่ะ เรามาดูตัวชี้วัดของหน่วยนี้กันค่ะ อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้อง อธิบายความหมายของคำนะคะ ประโยค และสำนวนจากเรื่องที่อ่าน แยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะจากเรื่องที่อ่าน มีมารยาทนะคะในการอ่าน จำแนกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูได้ค่ะ สำหรับหัวข้อนะคะก็คือการอ่านค่ะ เรามาดูหัวข้อย่อยนะคะ ที่เราจะต้องมาเรียนและทบทวนกันค่ะ ก็คือนะคะ 1 ก็คือ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว การอ่านออกเสียงบทร้อยกองค่ะ การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือมารยาทในการอ่านค่ะ เราไปดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียน หัวข้อที่1นะคะ เรื่องแรกก็คือ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วค่ะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าบทร้อยแก้วคืออะไร คุณครูจะมาทบทวนให้ฟังค่ะ บทร้อยแก้วนะคะ คือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะสละสลวยได้ใจความ เช่นเรียงความหรือข่าวสารค่ะ เรามาดูนะคะหลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันค่ะนักเรียน 1 นะคะ เตรียมการอ่านค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะต้องมาเตรียมการอ่านอย่างไรบ้างค่ะ ก็คืออ่านสำรวจเรื่องก่อนนะคะ เพื่อหาคำยากคำที่อ่านไม่ได้ค่ะนักเรียน 2 นะคะก็คือตรวจสอบการอ่านคำยากที่ไม่แน่ใจจากพจนานุกรมค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็พิจารณาประเภทของเรื่องที่อ่าน เพื่อให้อ่านถูกต้องตามลักษณะของเรื่องนั้นๆค่ะ 2 นะคะนักเรียนอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธี โดยเฉพาะตัวรอเรือลอลิง และคำควบกล้ำค่ะ 3. อ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง 4. อ่านออกเสียงนะคะให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง 5. อ่านเสียงชัดเจนดังพอประมาณด้วยน้ำเสียงที่น่าฟังค่ะ เรามาสรุปความรู้นะคะของการอ่านออกเสียงร้อยแก้วกันค่ะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วได้ถูกต้องชัดเจนนะคะ ตามอักขระวิธี รู้จักนะคะเว้นวรรคตอนให้เหมาะสม จะทำให้นะคะการอ่านมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผู้ฟังนะคะสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนค่ะ หัวข้อที่2นะคะก็คือการอ่านออกเสียงบทร้อยกองเป็นทำนองเสนาะค่ะนักเรียน บทร้อยกองนะคะคือคำประพันธ์หรือถ้อยคำที่เรียบเรียงอย่างมีระเบียบถูกต้องตามข้อกำหนดของการแต่งคำประพันธ์ชนิดนั้นๆคำประพันธ์นะคะประเภทบทร้อยกองมีหลากหลายค่ะเช่นกลกาบโคลง การอ่านออกเสียงบทร้อยกองนะคะนักเรียนสามารถอ่านได้2วิธีค่ะก็คือ 1. อ่านเสียงปกติคือการอ่านออกเสียงเหมือนการอ่านบทร้อยแก้วเลยค่ะแต่มีการแบ่งจังหวะตามประเภทของบทร้อยกองซึ่งแตกต่างกันไปค่ะ 2. นะคะนักเรียนอ่านเป็นทำนองเสนาะค่ะคืออ่านมีเสียงสูงเสียงต่ำหนักเบาสั้นยาวนะคะเอื้อนเสียงหรือเน้นสัมผัสให้ชัดเจนไพเราะแสดงอารมณ์ตามเนื้อหาของบทร้อยกองเหมือนที่เราได้อ่านของโครงโลกนิตไปนั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูนะคะหลักการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกันค่ะ 1 นะคะนักเรียน อ่านออกเสียงคำให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธี 2. อ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองนั้นๆค่ะ 3. อ่านให้ถูกท่วงทำนองของบทร้อยกรองแต่ละชนิดค่ะ 4. การอ่านทำนองเสนาะนะคะ ต้องรู้จักทอดจังหวะ เอื้อนเสียงหรือหลบเสียงค่ะ มีเสียงสูงเสียงต่ำตามลักษณะของบทร้อยกรองแต่ละชนิด 5. อ่านด้วยน้ำเสียงชัดเจน นุ่มนวล น่าฟัง เสียงไม่ค่อยหรือดังเกินไปค่ะ 6. นะคะนักเรียน อ่านออกเสียงค่ะ สื่ออารมณ์ไปตามเนื้อเรื่อง เช่น ถ้าเกิดบทนั้นนะคะ ที่เราอ่านเนี่ยค่ะร่าเริง เราก็ต้องดูน้ำเสียงเราให้ร่าเริง เศร้าก็ต้องดูเสียงเศร้านะคะ หรือโกรธนะคะ แสดงอารมณ์ให้ถูกต้องตามเนื้อเรื่องค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ นักเรียนสามารถแบ่งได้ค่ะ ก็คือเป็นการอ่านแบบกลอนสี่ แบบกลอนสุภาพนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ากลอน8ค่ะ กลอนบทละคร หรือโครงสี่สุภาพนั่นเองค่ะนักเรียน คุณครูนะคะจะสรุปความรู้นะคะ เรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองให้นักเรียนฟังค่ะ การอ่านออกเสียงนะคะ บทร้อยกรองได้ถูกต้องตามลักษณะคำประพันธ์ และอักขระวิธีนะคะ รู้จักเอื้อนเสียงแสดงอารมณ์ตามเนื้อหา จะทำให้บทร้อยกรองนั้นนะคะ เกิดความไพเราะน่าฟังค่ะ เรื่องที่3นะคะนักเรียนก็คือการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะก็คือ เรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่สามารถหาหลักฐานค่ะมาสนับสนุนหรือพิสูจน์ความถูกต้องได้ค่ะ ส่วนข้อที่คิดเห็นนะคะนักเรียนก็คือข้อสรุปนะคะที่ได้จากข้อเท็จจริงเป็นการแสดงความรู้สึกความคิดเห็นหรือความเข้าใจของบุคคลซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะนักเรียน การรู้จักแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะนักเรียนจะทำให้นักเรียนนะคะสามารถประเมินความน่าเชื่อถือของเรื่องที่อ่านที่ฟังและดูได้อย่างมีเหตุผลค่ะนักเรียนยังสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนข้อเท็จจริงคืออะไรคะคือสิ่งที่มีหลักฐานอ้างอิงสามารถพิสูจน์ได้นะคะส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คือสิ่งที่สรุปมาจากข้อเท็จจริงค่ะและมีการแสดงความรู้สึกของเรานะคะร่วมลงไปด้วยนะคะ เราจะมาสรุปความรู้สั้นๆให้นักเรียนได้ฟังนะคะ การรู้จักแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะนักเรียนจากการอ่านการฟังนะคะจะช่วยให้เรามีเหตุผลนะคะในการตัดสินใจ ไม่หลงเชื่อสิ่งต่างๆโดยง่ายค่ะซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ในการแสวงหาความรู้นะคะจากการอ่านการฟังอย่างแท้จริงค่ะ จริงๆนะคะเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยนักเรียน สำคัญมากนะคะในภาวะต่างๆนะคะในปัจจุบันตอนนี้เวลานักเรียนรับข่าวสารจาก Facebook มาหรือดูข่าวอ่านข้อความต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะคะนักเรียนจะต้องฝึกที่จะวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นก่อนค่ะว่าสิ่งนั้นจริงไหมนะคะแล้วก็มาประเมินเอาค่ะ และเรื่องที่4นะคะนักเรียนมารยาทในการอ่านนะคะซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของการอ่านนะคะนักเรียน การเป็นผู้มีมารยาทในการอ่านนะคะจะช่วยเสริมสร้างให้เป็นผู้อ่านที่ดีน่าชื่นชมค่ะ เรามาดูนะคะมารยาทในการอ่านกันค่ะนักเรียน มารยาทในการอ่านนะคะสามารถแบ่งได้2ลักษณะค่ะก็คือ เพื่อตนเองนะคะและก็เพื่อส่วนรวมค่ะนักเรียน เรามาดูเพื่อตนเองกันก่อนนะคะเพื่อตนเองก็คือ รู้จักเลือกนะคะอ่านสิ่งที่ตรงตามความต้องการและเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตค่ะ อ่านให้ถูกกาลเทศะไม่อ่านหนังสือนะคะอื่นในขณะเรียนค่ะ อ่านอย่างตั้งใจและมีสมาธิในการอ่านนะคะ นี่คือมารยาทในการอ่านของตนเองค่ะ เรามาดูส่วนรวมกันมั่งค่ะนักเรียน ไม่แย่งอ่านขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ นักเรียน เพราะเป็นมารยาทนะคะ ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่นนะคะ ขณะอ่าน และลำดับต่อมานะคะก็คือใช้หนังสือพิมพ์หรือหนังสือนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้ายืมหนังสือเขามาอ่านนะคะ นักเรียนยิ่งจะต้องถนอมเลยค่ะ ของถ้าไม่ใช่ของเรานะคะ เวลามาอ่านมาเปิดนะคะ จับดูนะคะ นักเรียนควรให้ความทนุถนอมนะคะ เสมือนว่าเป็นหนังสือของเราเองค่ะ ไม่รับประทานขนมนะคะ หรืออาหารระหว่างอ่านหนังสืออยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เหมาะนะคะ นักเรียนเวลาเราอ่านอยู่ไม่ควรทำสิ่งอื่นใดนะคะ นอกจากการอ่านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับหัวข้อการอ่านวันนี้นะคะ ที่คุณครูดาได้สรุปให้นักเรียนฟังจำกันได้ใช่ไหมคะ หัวข้อการอ่านนะคะ มีทั้งหมด 4 เรื่องใช่ไหมคะ การบ้านวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนสรุปนะคะ 4 เรื่องที่เราเรียนไปในหัวข้อของการอ่านค่ะ แล้วก็ อธิบายสรุปมาสั้นๆนะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียนค่ะ4หัวข้อก็คือมีอะไรบ้างคะ การอ่านแบบร้อยแก้ว การอ่านแบบร้อยกอง การแยกข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น แล้วก็มารยาทในการอ่านนะคะ นักเรียน สรุปตามความเข้าใจของนักเรียนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นเพื่อได้เช็คคะแนนให้นักเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูดาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ